ยินดีต้อนรับสู่วันที่ 2
เย้ เย้
ไอ้โต๊ะพูอยู่บนนั้นอะนะ ในรูปมันอยู่ไหนอะวะโต๊ะพูหาย อะไรไปถาม
ไปถามเจ้าของ
ได้ไปดิ
มา ไม่ได้เล่นละ
น่า
พื้นที่เขา
ไม่ใช่พื้นที่เรา
รู้ได้ไง เมื่อเช้านับว่าหนาวไหมหรือว่าหนาวแอร์วะ
ไม่หนาวเลย
กูรู้สึกหนาวหนาวนะนะกูว่าหนาวแอร์เดี๋ยวกูได้จัดสำเนียงไอ้ตบปากให้มึงนะไอ้สัส
มาดิ
หาว่าไอ้อะ
หาว่าคิง
ทิ้งเราต้องเอาไปทิ้งหนา
นี่ไง นอนบุ้งอีกตัว
เฮ้ยเฮียหนอนบุ้งอีกตัว
คนละตัว กูต้องซูมด้วยเนี่ยวะ
ไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ย
กูต้องซูมด้วยนี้ นอนบุ้งอีกตัว
แต่ มิสเตอร์บีน
ออกรถมาแล้วโคตรร้อนเลย นี่
แล้วสายตากูก็
เนี่ย เสื้อกูเนี่ย นะ
โอ้ผมรักลุงครับ
โอ้โห
โอ้โห หนักแต่หนักกว่า
เฮ้ยเมื่อวานเรากินหอยอะไรไปบ้างวะเอ้ยเอ้ยเมื่อวานหอยอะหอยอะไรบ้างนี่หอยแครงบิดใช่เมื่อวานเรากินอันนี้ที่เปลือกแข็งๆอ่ะ นี่เปลือกแข็งเปลือกโคตรแข็งเลยเมื่อวาน
กูไม่ได้กินสักอย่างที่อยู่ในนี้
แล้วก็หอยอะไรวะเอ้ยหอยเชลล์อีกนี่หอยเชลล์ใช่ตรงนี้ตรงนี้ ใช่หอยเชลล์
เอามอสทำอะไรเขาอะ มอสทำอะไรเขาอะ
อ๋อกล้อง
มอสลวนลาม โอ้โห ขอดูหน่อย
นี่กล้องอะไรวะ
ไม่รู้คอมแพคปะ กูว่าคอมแพค
อ๋อคิดว่าพอฮะคิดว่า พอร์ตโปรแม็ก
ไหน
นี่ ว่าพอร์ต
โอ้โหมอส
อย่านนพามาสู่อะไรนี่
มอสลบ
มอสยังลบหลู่อยู่
นี่นะครับวิว ทะเลอะไรนะ
นี่
ชลบุรี
ใช่ ดูทะเลชลบุรี
ว้าวนั่นมันทะเล นั่นมันทะเลก็มีชีวิตชีวิตทะเลก็มีหัวใจ หัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม คิ
ตอนเที่ยง
ดว่ากูกล้าเสี่ยงปะ
ยังไง จะลงน้ำ
เอาไป
มึงลองถามศาสตราจารย์ ChatGPT ดู ว่าโทรศัพท์ข้าลงทะเลได้ไหม
นะเจ้าของช่อง แม่งติดแกมชิบหายเลยไม่กูยืน ไปไกลๆกู
นี่ไงไกด์เราสำหรับวันนี้นะครับ เขาจะพาเราไปสู่ร้านค้า
ภูเขาไฟ
ใช่ โอเคภูเขาไฟ
สำออย
เฮ้ยเรียบสำออย
<laughs>
อบตแสมสาอ๋อ
โอ้โห โอ้
ซื้อน้ำมัน เอานี้ก็ได้ เอาเดี๋ยวกูเอานี้ก็ได้นี่
เออให้เอา นะมอสมอสเจอแล้วละ
กำเมืองมันน่ารัก
แมนมันน่าหัก
เออน่าฮักเออน่าฮัก
แล้วพี่ยุ้ยจะว่าอย่างนั้นระยอง
อย่า
ระยองกับอะไรนี่เหรอ นะครับตอนนี้
อูเมียง
กูเมียงก็แล้ว
โอ้เมีย
อนันดาก็ต้องฝึกอูเมียงนะ
อ๋อ
อนันดา
อนันดา
ต้องฝึก
อนันดา
อูเมียงอนันดาก็ต้องฝึกอูเมียง
ขณะนี้เหลืออีก3 นาที เราจะได้ออกเดินทางแล้ว
ทัพบกกำลังจะลงน้ำนะครับ Go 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 go
ก็
ว้าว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  ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดแต่อะไรไม่รู้
ดู ไปดูวิวกันไปดูวิวกัน
สวยงาม
แต่สวยงามแต่ คน
เนี่ยทะเล สมัยแสมสาร นี่นะ
นี่
นี่มัน กลิ่นของทะเล
ลงไปกัน
มาลงกัน มาแล้ว
โอ้ยสัตว์กูจมไอ้สัตว์กูจม
มอสจมมอสจม
โอ้ย
มอสจม
กูจม คุณเอ็กเริ่มก่อนละคุณเอ็กไปก่อนคุณเอ็กครับคุณเอ็กไปไหนครับ
เจ้า ตั้ง
นะ มึงรู้จักมีมแปซิฟิกมีมป่ะ
อืม เฮ้ยทิป
ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ แพ กลางน้ำ ปลาเยอะนะ ตัวใหญ่ตะกี้ เห็นปะหอยอ่ะ ตัวใหญ่นะ หอยตัวโคตรใหญ่อ่ะแบบว่าหอย สวยมากเลยอ่ะ ตอนนี้ เธอหาวันพีช ปู กับตัน
คนข้างหน้ากางแขนคนข้างหลังกอดเออ แค่นั้น
ก็ใส่เพลงไง
อันดา
ไปแล้ว
ไอ้ลบลบ ตกใจถามหา เดี๋ยว เค็มอะ เค็มไหม เค็มชิบหายเลย นอนโดดยัง
มาโดด
คุณเอกครับโดดยังครับคุณเอกครับคุณเอกครับ เฮ้ยหลบทางเปิดทาง แล้ว นะครับ คุณครับไม่ต้อง
เหมือนหมาเลย เป็นนั่งอย่างกว่าเมียนของมึงอยู่ใน
กูกับมอสเอียงมาทางซ้ายหน่อย อะไรนนท์ มามอส เนาะ อะไร กูตามไม่ทันเลยมอส มอสมึงทำแบบว่ามึงต่ำลงเรื่อยๆ
แล้วได้เป็นยัง
เอาใหม่เอาใหม่เทคใหม่เทค
เออเทคใหม่เทคใหม่ ต่ำลงเรื่อยๆ เข้า เลี้ยงดูลูกหลานกะไอ้
โดน ข้าจะออกสู่ทะเลจะออกไปเตะขอบฟ้า
เป็นไหน
วะแล้วโชคชะตาไม่เข้าใจ
<laughs>
เฮ้ย จ้า ส่งสารนี้ต่อถึง Optimus Prime บอกว่า ข้าอยู่โลกบนนี้
มึงโคตรมืดเลย
ไอ้สัตว์ด่ากู
เป็นไงนนท์1 ถึง 10เท่าไหร่ให้คะแนนเท่าไหร่
11ครับ
ดาว11เลย มอส1 ถึง 10ให้เท่าไหร่มอส
100
โอ้โห VIP 3แล้วนะ เข้า VIP
VIP VIP โอ้ย
โคตรร้อน
ไม่เป็นไร
VIP VIP
นี่
ถามว่า ประสบการณ์เป็นไงบ้าง นะ คิดว่าเป็นไง คือก็เห็นอะไรเยอะแยะใต้น้ำทั้ง ปะการังที่ตายแล้วปะการังที่สวยๆน้ำเงินเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยสีม่วงใช่ปะนนท์เนาะ
ต้อง
แล้วก็ไอ หอยยักษ์ตัวโคตรใหญ่อะ หอยยักษ์เลย
ปลาด้วยปลาเยอะมาก
แล้วก็ ปลาลายเสือปลาดอลลี่เนี่ยผมเรียกปลาดอลลี่เอาเองเพราะว่าไม่รู้ปลาชนิดไหน แล้วก็เห็นอะไรอีกวะ หอยเม่นโตโคตรใหญ่อะ
ญาติ
เหมือนเป็นพื้นที่อนุรักษ์หอยเม่นอะ
ครบไหมเนาะ
อ๋อ ใช่ประมาณนั้นถามว่า
และยิ่งขากลับตอนจะถึงฝั่ง เจอหญ้าทะเลโคตรเยอะเลย มันเห็นไหมหญ้าทะเล
อ๋อหญ้าทะเลเห็น
นี่คล้ายกับสาหร่าย อาจจะเป็นสาหร่ายก็ได้นะเนาะ ไม่แน่
เหนื่อยแต่สนุก แม้แต่เล่นน้ำแป๊บเดียวก็เถอะ เดี๋ยวจากนี้ เราเดินทางกลับไปที่พักใหม่เพราะว่าเมื่อคืนเรานอนไอ้ สิรินิรันดร์รีสอร์ท เดี๋ยวเราจะย้ายพื้นที่ไปแถวศรีราชาไปนอน High-end Hotel เนาะ
มา เราได้หยุดมาซื้อของฝาก ทั้งหมดคืออะไรรสชาติ รวมรส
ธรรมดา
นั่นคืออะไร
บาร์บีคิว
บาร์บีคิว
นี่รวม
อ๋อขวาสุดคืออะไร
ปูสด
ปูสด
เอาปูสดดีกว่าเพราะว่าน้องกินเผ็ดไม่ได้
รวมรสไปดีกว่า นี่นะครับมอส
โอ้ยให้แม่ ให้ใจไม่ได้เรื่องให้เรื่องอะไรถูกแล้ว
เอาไปไหม
เนี่ยแน่ใจนะ
กูชอบกิน
ไม่มึงชอบกินเหรอ
นี่ครับ ได้แล้วครับ
350
ครับ ห้องเราเย็นเนาะ ขณะนี้เราได้ถึง
เอาหัวติเปียไปตัวครับ
โรงแรมไฮเอ็นแมนเอาไปตากนี่อาคารนี้เลยมั้ง ก็คือสิ่งที่มอสได้บอกมา
นน
โอ้มอสใกล้ๆเลย นี่ B1 B1 ป่ะ เชี่ยมาก
โอ้โหมาก
ยุงเยอะเว้ยยุงเยอะต้องรีบเข้ารีบออก ไหน คืออะไร เออน้ำหอม โห ดูกัน โอ้โห คุณภาพ โอเคครับทุกคนตอนนี้เปลี่ยนชุดแล้ว ใช้เวลานานเล็กน้อยทำให้มอส ต้องเร่งรีบ
ใช่ ไม่ใช่เล็กน้อยมาก
เราไปดูกันว่าข้างนอกมีคนเท่าไหร่แล้ว
ระหว่างเจมาร์คกับ กลับไปเดินชายหาดถ่ายรูปแล้วก็กินข้าว คุยกันเลย
กำหนึ่งครับรอมอสครับ รอมอสแป๊บหนึ่งครับ ฮัลโหล กำลังหีบอยู่ เออมันเช้าเพราะกูเว้ย
เอาหรออาบน้ำหรอ
ไหนเอาโชว์ดิ
เดี๋ยว
เลยกันหนึ่ง
เอ๊ะอันดาคุณลืมโทรศัพท์เหรอวะ
เพราะมึงลืมโทรศัพท์ไว้ข้างบนแน่นอน
ใช่กูว่าละ
ลืมโทรศัพท์ อะไรเหรอครูบอกอะไรเหรอ
เกาะลอยเกาะลอย
เกาะลอยเกาะลอย มาถึงแล้ว เกาะลอย เอา มอนหนีไปแล้ว ไปไหนอ๋อ ไหนอะไรมอสโอ้
กันแดดกันลม แล้วเนี่ย
กันแดด วันกันแดด ผู้บอกว่าไปไหนอ๋อนู่นเนี่ย
ไปยัง ใช่มันจะมีสะพานอ้อมมาตรงนั้น
ฮะจะขึ้นไหม
มันข้างหลังนี่กะมันน่าจะมีสะพาน
ไม่ขึ้นเหรอ
คำถามคือลำนั้นเขาเอาไปไหนวะ
เออ
ไม่แล้วถูกแล้วถูกแล้ว
แหม
Yes <laughs> บางอย่างนี่เต่าบินได้
หยุดก่อนหยุดอย่าไม่ใช่เต่าบินได้
เต่าบินได้ มันคือเต่าบินได้
เขียนตัวตลอด
แมวตัวที่สอง โอ้
ว้าว
โอ้ my god
โอ้
อ่าวกว้างมากเลย
ว้าว ไปหามุมหามุม ฝั่งนู้นเลย
จะได้เห็นในนู่นด้วย
ผมว่ามุมต่ำตรงนี้ได้เลยนะ ลมโคตรเหมาะเลย บอกเลย
เนี่ยนี่เดี๋ยวเล็งก่อนเอาอะไรดี เฮ้ยเมื่อกี้มึงเห็นป่ะ ดู
ได้บรรยากาศครับ
เห็นอะไรวะ
เดี๋ยว เบื่อละกู
ถ่ายวิวนั่นนะ
เขาเดินทางเที่ยว
มันจะมีสะพานเล็กๆที่ขนานกับที่ถนนเข้ามา
แบบ คนละฝั่งของวัดนะ
เดินไกลนะนนท์
ฝั่งนู้นนะ
อ่ะ ข้างๆเนี่ยใช่ใช่ใช่
บันไดเนี้ยไอ้บันไดวัดบันได บันไดเชี่ยอะไรวะ
มาที่ตกแล้ว
สะพาน สะพานเนี้ยเหมาะ ดูสมะ
เรียบร้อย
นี่สะพานสีม่วงสำหรับ ผู้เข้ามอชอ
เอ้ย
นี่ไงยังมีแสง ได้ แต่คนเยอะขาโห แล้วคือที่เขาส่งในกลุ่มเขาได้ช็อตที่แบบไม่มีใครเลยนะ
คำถามคือทำไมมี ปะการังอยู่ตรงนั้น
ไหน
ปะการัง
ปะการังก็เฮียนะ
ไงตอนนี้ ได้ หมูกรอบถ้าไม่รีบกินมันจะไม่กรอบอ่ะนั่นดา รีบกินโซยโซยโซย
ก็มาถึงโรงแรมแล้ว
ทางโรงแรมเลยทางซ้าย
ใช่โรงแรมอยู่ตรงนี้
โอเคกูซัดนะ
อันนั้นได้แต่ขึ้นมาหมดกินเดียวก่อน
บาบอกบาบอกบอกมาได้
วันขำนี่
นี่
อะไรอ่ะ อะไรดาดูมัน เมาอ่ะ ช่วยเสริมบุคลิกภาพหน่อย ดู
โอเคทุกคน
เฮ้ย
อันนี้คือหมดวันที่ 2 รับเลยโห
มึงรับผิดชอบ
บรเขาวางแผนฆ่าผมอะ โอเคเจอกันพรุ่งนี้ผมนอนแล้วบาย